สวท.ฝาง FM 89.25 เมกะเฮิรตซ์ ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่เมืองพระเจ้าฝาง ดอยอ่างขางสูงซ้อน น้ำพุร้อนเย็นลือเลื่อง เมืองเกษตรกรรม แหล่งวัฒนธรรมล้านนา ล้ำเลอค่าน้ำมันดิบ พร้อมของดีอีกนานับประการของอำเภอฝาง ไชยปราการ และแม่อาย สวท.ฝาง วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ หรือ สวท.ฝาง ตั้งอยู่ที่บ้านเวียงสุทโธ ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM ความถี่ 89.25 เมกะเฮิรตซ์ กำลังส่ง 1 กิโลวัตต์ ให้บริการครอบคลุมในพื้นที่อำเภอฝาง อำเภอแม่อาย อำเภอไชยปราการ บางส่วนของอำเภอเชียงดาว อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ และบางส่วนของจังหวัดเชียงราย สวท.ฝาง มีบุคลากรทั้งสิ้น 11 คน แบ่งการบริหารงานออกเป็น 3 ฝ่าย คือฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายข่าวและรายการ และฝ่ายช่างเทคนิค ในด้านการปฏิบัติงานนั้น สวท.ฝาง นำเสนอนโยบายของทางรัฐบาล ให้ประชาชนได้รับรู้ ผ่านสื่อวิทยุ สื่อโทรทัศน์ และสื่อออนไลน์ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ โดยออกอากาศผ่านทางวิทยุกระจายเสียง ความถี่ 89.25 เมกะเฮิรตซ์ วันละ 19 ชั่วโมง ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกา ถึง 24 นาฬิกา เป็นประจำทุกวัน สวท.ฝางให้ความสำคัญกับหน่วยงานในพื้นที่ โดยสนับสนุนการผลิตข่าวประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่ทางวิทยุกระจายเสียง โทรทัศน์ช่อง NBT สื่อออนไลน์ ทางเว็บไซต์ radiofang.prd.go.th เพจ Facebook สวท.ฝาง คลื่นความรู้คู่ความสุข และผ่านทางแอปพลิเคชัน TikTok สวท.ฝางยังได้ร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานราชการ ภาคเอกชน และภาคประชาชนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ ภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร
เกาะติดข่าวสารบริการประชาชน สร้างสรรค์สาระบันเทิงเพื่อท้องถิ่นด้วยใจ สวท.ฝาง วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข